มิจฉาชีพล้ำไปอีกขั้นครับ เพราะตอนนี้นะครับใครที่สั่งของออนไลน์ มิจฉาชีพเขาส่งของที่ถูกต้องตรงสเปคใช้ได้จริงมาให้ลูกค้า แต่สิ่งที่แถมมาให้นะครับ คือเขาแถม voucher มาให้ครับ สมมุติว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ไปซื้อของมาในมูลค่า ห้าร้อย บาท และก็ได้รับของจริง ใช้งานได้จริง ทุกอย่างไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลย และมิจฉาชีพก็อ้างว่าเนื่องจากจะมีเทศกาลสงกรานต์มา เราขอให้ voucher ลูกค้าเป็นเงินสดมูลค่า สองร้อย บาท พอเราเห็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็บอกอ้าวดีเลยอยู่ดีสงกรานต์หรือว่ามีโปรโมชั่นพิเศษมา เราถือว่าเราเป็นผู้โชคดี เราก็อยากใช้ voucher ใช่ไหมครับ แต่จุดพลิกคือตรงนี้ครับมิจฉาชีพบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้ voucher ใช่ไหมครับ รบกวนไปกดลิงก์ดาวน์โหลดแอป เพื่อใส่รหัส voucher และลูกค้าก็จะเอาเนี่ยไปแปลงเป็นเงินสดแล้วซื้อของในเว็บของเขาได้ อันนี้นะครับคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มิจฉาชีพครับใช้ช่องทางนี้ในการหลอกให้ลูกค้าโหลดแอปปลอมเข้าเครื่องครับ คือผมจะบอกให้ฟังว่าหลักการนะครับเขาอยากให้เราโหลดแอป แต่วิธีการเขาจะหาวิธีการเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือใหม่ๆมาเรื่อยๆ ฉะนั้นเพื่อนๆครับ ผมอยากเตือนอย่างนี้ครับ บริษัทที่เขาขายของจริงๆ และเขาให้โปรโมชั่นจริงๆ ก็มีครับ แต่มิจฉาชีพก็เอาเหตุผลแบบนี้ครับมาหลอกด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเราซื้อของจากเว็บที่เราซื้อประจำอยู่แล้ว หรือเราเชื่อว่าเขาให้ voucher เราจริงๆครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองเอาชื่อลิงก์หรือชื่อเว็บไซต์ของที่เขาส่งมาให้ครับ ลองไป search ใน Google ก่อนว่ามันสะกดผิดหรือเปล่า หรือมีใครเคยโดนหลอกแบบนี้หรือเปล่า อย่างน้อยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่เราสามารถป้องกันตัวเองได้ในระดับเบื้องต้นก่อนครับ เพื่อนๆคนไหนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือใกล้เคียงแบบนี้นะครับ รบกวนมาแชร์กันใต้คลิปนี้นะครับ เพราะผมอยากให้ข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูลที่ทำให้ทุกคนรับรู้เอาไว้ และไม่อยากให้ทุกคนโดนมิจฉาชีพพวกนี้หลอกได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ